สวัสดีค่ะ ช่องพับเหรียญโปรยทานบ้านแม่พินนะคะ คลิปนี้เราก็จะกลับมาแบ่งปันการพับเหรียญโปรยทานแบบดอกบัวสวรรค์นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้พับตัวอย่างมาให้ดู ได้หลายสีเลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งก็พับง่ายนะคะ ตัวนี้ไม่ได้พับยากเลยนะคะ ก็วันนี้เราจะทำเป็น3สีนะคะ ด้านใน จะเป็นอีกสีหนึ่งตรงกลางแล้วก็ด้านนอกเป็น3สีนะคะ วันนี้เราจะพับเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในเป็นสีส้ม สีขาวแล้วก็สีเขียวด้านนอกนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เราสามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ตัวนี้คือด้านบนเนาะ ด้านล่างก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เราสามารถใส่เหรียญทีหลังได้ก็คือตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะกลับมาทำให้ดูนะคะ ก็ เรามาดูอุปกรณ์ในการทำเลยค่ะ อุปกรณ์ริบบิ้นที่เราเตรียมมานะคะ ก็จะมีริบบิ้นสีส้มที่เรา พับ ด้านในนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นริบบิ้นสีส้มเบอร์2ค่ะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ64เซนติเมตรหรือประมาณ26นิ้วนะคะจำนวน4เส้นค่ะ สีต่อมาจะเป็นสีขาวค่ะ ตัวนี้นะคะ เส้น สีขาวนะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นเบอร์2เหมือนกันค่ะ ความยาวเราจะตัดอยู่ที่ประมาณ88เซนติเมตรนะคะ หรือประมาณ34นิ้วนะ จำนวน2เส้นค่ะ ตัวนี้เราจะตัด ปลายตรงด้านหนึ่งปลายแหลมด้านหนึ่งนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็แปะเทปกาว สองหน้าไว้ด้านที่ปลายตรงด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราติดมันจะได้ง่ายในการทำกลีบนะคะ แล้วก็สี นอกสุดนะคะจะเป็นสีเขียวนะคะ ตัวสีเขียวนะคะ เราก็ จะใช้เป็นริบบิ้นเบอร์2เหมือนกันค่ะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ90เซนติเมตรนะคะ หรือประมาณ35นิ้ว เราใช้ทั้งหมด3เส้นค่ะ แล้วก็จะมีเหรียญนะคะ มีกรรไกรค่ะ เราก็มาเริ่มต้นทำกันเลย ก่อนที่จะเริ่มต้นทำนะคะ เราก็ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆในการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เราก็เริ่มทำกันเลย เราก็นำริบบิ้นทั้ง4เส้นที่เราเตรียมมาเนี่ยค่ะ สีส้มเราเริ่มจากสีส้มก่อนนะคะ มาประกบเข้าด้วยกันแล้วก็พับครึ่งค่ะ แต่การพับครึ่งของเรานะคะ เราจะทำเส้น เส้นหนึ่งสั้นเส้นหนึ่งยาวนะคะ ก็คือเอามุมแหลมตรงนี้นะคะ ชน ปลายแหลมด้านหนึ่งชนมุมแหลมด้านหนึ่งตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะกดตรงกลางให้เป็นรอยเลยค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราจะกลับเส้นที่ยาวกว่าไว้ด้านบนนะคะ เราก็จะมาทำฐาน4ค่ะ เรานำมา1เส้นนะคะ แบบนี้ เส้นถัดมาเป็นเส้นที่2นะคะ เราจะมาคล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3มาคล้องเส้นที่2นะคะ อย่าลืมนะคะว่าใช้เส้นที่ยาวกว่าไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็เส้นที่4ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในรูของเส้นที่1แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงมาทำคล้อง เส้นที่3แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงกระชับริบบิ้นให้มันพอดีริบบิ้นแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ฐานจีของเรา ถัดมาค่ะ เราจะทำแยกเป็น8เส้นนะคะ ก็คือเราจะพับเส้นด้านบนเนี่ยค่ะ เราจะจับเส้นด้านบนเนี่ยนะคะ พับเฉียงขึ้นไปค่ะ พับเฉียงแบบนี้ แล้วเราก็จะกดตรงนี้ให้เป็นรอยเลยค่ะ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ เส้นถัดมาจะเป็นเส้นนี้นะคะ ก็คือเราจะวนขวานั่นเอง เราจะใช้เส้นที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ เส้นต่อมาจะเป็นเส้นนี้ค่ะ เส้นถัดมาจะ ก็เป็นเส้นนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เส้นที่4เราจะ เพิ่มอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ เราจะสอดเข้าไปในเส้นที่1ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะสานให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็น8เส้น เสร็จแล้วเราก็กลับด้านมาค่ะ กลับด้านมาทำลูกส้มนะคะ จับขึ้นมา1เส้นค่ะ เส้นถัดมาที่อยู่ทางด้านขวามือทับขึ้นค่ะ เส้นถัดมาที่อยู่ทางด้านขวามือทับขึ้นค่ะ เส้นถัดมาที่อยู่ทางด้านขวามือทับขึ้น เราจะทับขึ้นไว้บนมือ4เส้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะปล่อยไว้ด้านล่าง4เส้น เราก็จะปล่อยบนมือลง1เส้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็จับเส้นถัดมาทับขึ้น ปล่อยเส้นบนมือลง1เส้นค่ะ แล้วก็จับเส้นถัดมาทับขึ้น ปล่อยเส้นบนมือลง1เส้นค่ะ แล้วก็จับเส้นถัดมาทับขึ้นแบบนี้ แล้วก็ปล่อยเส้นหนึ่งลง ก็จับเส้นถัดมาทับขึ้น ปล่อยเส้นหนึ่งลงตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้มันก็จะด้านล่างไม่มีเส้นริบบิ้นที่เราจะหยิบมาแล้วนะคะ มันด้านบนจะเหลือ3เส้น ด้านล่างก็จะมี3ช่องคือ1 2 3ค่ะ เราจะสอดเก็บริบบิ้นตามช่องนะคะ เราจะเอาเส้นถัดมาเนี่ยค่ะ สอดไปหน้าช่องที่เราเพิ่งวางริบบิ้นล่าสุดเนี่ยค่ะ ให้ริบบิ้นออกช่องที่1แบบนี้ เส้นถัดมานะคะ เราสอดที่เดิมค่ะ สอดที่เดิมตรงนี้ แล้วก็เบี่ยงให้ริบบิ้นออกช่องถัดมาแบบนี้ แล้วก็เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็สอดช่องเดิมค่ะ แล้วก็เบี่ยงให้ปลายริบบิ้นออกมาช่อง ถัดมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงกระชับค่ะ เราก็ค่อยๆดึงกระชับทีละเส้นนะคะ ให้ได้รูปนะ ก็ดึงกระชับด้วยแล้วก็จัดริบบิ้นด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราไม่ต้องดึงแน่นมากก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็กลับด้านมาค่ะ กลับด้านมา เราจะจับมา1เส้นค่ะ เราจะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ แล้วก็จะนับไปซ้ายมือ3เส้นค่ะ ก็คือ1 2 3นะคะ แล้วเอาเส้นที่เราพาดเนี่ยค่ะ พาดลงหน้าเส้นที่3ที่เรานับเมื่อสักครู่นี้นะคะ เสร็จแล้วเส้นถัดมาที่อยู่ทางซ้ายมือก็พาดตามช่องตามแบบนี้มากันเลยค่ะ ไม่ต้องนับแล้วนะคะ พาดต่อกันมาแบบนี้เลย พอพาดครบช่องแล้วมันก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นนะคะ เราก็จะมาสอดตามช่อง1 2 3นี้นะคะ เราก็สอดไปหน้าช่องริบบิ้นที่เราเพิ่งวางนี้เลยค่ะ สอดตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงริบบิ้นออกมา เส้นถัดมาเราก็สอดช่องเดิม แล้วก็สอดให้ปลายริบบิ้นออกมาช่องถัดมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นสุดท้ายเราก็สอดหน้าช่องเดิมเลยค่ะ แล้วก็เบี่ยงปลายริบบิ้นให้ออกมาทางช่องถัดมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เราก็มาดึงกระชับค่ะ พอเราดึงกระชับเรียบร้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ดึงให้มันพอดีพอดีค่ะ ไม่ต้องดึงแน่นมาก ก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับด้านค่ะ กลับด้านมาสอดเก็บค่ะ รอบนี้สอดเก็บง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะ สอดเก็บตามเส้นริบบิ้นของมันเลยนะคะ เราจับมา1เส้น สอดตามแนวริบบิ้นไปเลยค่ะแบบนี้ แล้วมันก็จะไปออกตรงหน้าเส้นที่3ทางขวามือแบบนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ แล้วก็สอดเก็บแบบนี้ค่ะ ให้ครบทุกเส้นเลย พอเราสอดเก็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดึงกระชับริบบิ้นนะคะ ให้มันสองเส้นมันเท่ากันนะคะ หรือจะดึงให้มันพอดีรูปพอดีทรงของมันเนี่ยค่ะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยประมาณนี้นะคะ เราก็กลับด้านมาค่ะ กลับด้านมาทำกลีบบัวนะคะ ชั้นแรก ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากเลย เราก็ จับ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เอาเส้นนี้นะที่เราถนัดมือ เราก็ เอา มือซ้ายเนี่ยค่ะช่วยดันไว้นิดนึง เราก็บิดริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ1ครั้ง แล้วให้วัดขนาดริบบิ้นให้เท่ากับเส้นด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามือซ้ายช่วยจับไว้ค่ะ แล้วก็บิดไปด้านหลัง1ครั้ง แล้วเราก็จะสอดริบบิ้นไปตรงช่องข้างๆตรงนี้นะคะ ช่องนี้ช่องข้างๆตรงนี้ แล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงแบบนี้ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ดูอีกกลีบหนึ่งนะคะ ก็ เราจะทำเส้นถัดมาคือเส้นทางด้านขวามือนะคะ เราก็บิดไป บิดริบบิ้นไปด้านหลัง1ครั้ง เอามือซ้ายช่วยจับไว้ แล้วก็บิดไปด้านหลังอีก1ครั้งค่ะ แล้วก็สอดช่องข้างๆตรงนี้ เราก็ดึงค่ะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็ทำแบบนี้ให้ครบทุกกลีบเลยค่ะ ไม่ยากเลย เส้นที่8นะคะ มันก็จะ สอดยากนิดนึงนะคะ ก็คือริบบิ้นมันจะอยู่ด้านในเนาะ เราก็ค่อยๆสอดค่ะ แบบนี้นะคะ เรียบร้อย เราก็มาดึงกระชับรอบนึง พอเราดึงเสร็จแล้วนะคะ ก็โอเคเรียบร้อย เราก็กลับด้านมาค่ะ รอบนี้สอดเก็บค่ะ สอดเก็บตามแนวริบบิ้นทุกเส้นเลยนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เราก็มาดึงกระชับอีกรอบหนึ่งค่ะ พอเราดึงกระชับเรียบร้อยแล้ว เราก็ตัดเศษออกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดวัดขนาดตามที่เราบอกนะคะ ริบบิ้นมันก็จะพอดีแล้วก็มันเหลือเศษไม่เยอะนะคะ เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำเส้นสีขาวต่อนะคะ เราจะนำมา1เส้นค่ะ สอดช่องด้านหลังตรงนี้นะคะ สอด ช่องไหนก่อนก็ได้เส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราที่เราแปะเทปกาวสองหน้าไว้ก็คือเราจะทำแปะตรงนี้นะคะ เพื่อกันหลุดนะคะ เวลาเราทำกลีบ เราก็ดึงมา ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็แปะ ริบบิ้นตาม ให้ติดกับเส้นสีส้มตรงนี้นะคะ เวลาเราดึงริบบิ้นมันจะได้ไม่หลุดเนาะเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็ทำเหมือน ชั้นที่2เนี่ยค่ะ เราก็จะทำเหมือนกลีบชั้นแรกเลยค่ะ ก็คือบิดไปด้านหลัง1ครั้งแบบนี้นะคะ ให้มันเท่ากับเส้นเท่ากับ ขนาดเท่ากับเส้นข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอามือซ้ายช่วยจับไว้ค่ะ แล้วเราก็บิดไปด้านหลัง1ครั้ง เราก็ไล่ริบบิ้นมานะคะ ริบบิ้นมันอาจจะยาวนิดนึงเนาะ ก็ไล่ริบบิ้นมาด้านหลัง บิดมาด้านหลัง1ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอดไปในช่องของ กลีบบัว ชั้นแรกเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ ที่เราทำตรงนี้ เราก็ดึงค่ะ ก็ตัวนี้ริบบิ้นอาจจะยาวนิดนึงเนาะ ก็อาจจะงงนิดนึง แต่ถ้าเราทำเป็นแล้วเราทำคล่องแล้ว มันก็จะไม่งงค่ะ มันก็จะได้แบบนี้ นะคะ กลีบ เราก็กลับด้านมา สอดข้ามแบบนี้ค่ะ ง่ายๆเลย พอเราสอดเสร็จแล้วเราก็ดึงกระชับให้มันพอดี แล้วเราก็กลับมาด้านบนค่ะ เราก็มาทำกลีบต่อมา แล้วก็บิด ให้ขนาดเท่ากับเส้นด้านล่าง กลีบด้านล่างนะ กลีบแรก แล้วก็บิดไปด้านหลังหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็สอดช่อง กลีบชั้นแรกแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ เนี่ยค่ะ เราก็ทำแบบนี้ค่ะ ให้ครบ ทั้ง8กลีบนะคะ ไล่ทำแบบนี้ค่ะ ให้ครบทุกเส้นเลย เนี่ยค่ะ ถ้าครบแล้วกลีบที่8นะคะ กลีบสุดท้าย ก็ จะ ตรงนี้พอดีแบบนี้นะคะ แล้วจบก็คือมันจะสอดเก็บตรงเส้นนี้พอดีนะคะ แบบนี้ นี่ก็คือครบทั้ง8กลีบ เราก็ตัดเศษออกค่ะ เส้นที่ ชั้นถัดต่อมาก็ยังเป็นสีขาวอยู่นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็สอดไป แบบนี้นะคะ แล้วก็ แกะเทปกาวสองหน้าค่ะ ก็แปะเลย แปะกับเส้นด้านล่างแบบนี้นะคะ เราก็ทำเหมือนชั้นเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ แต่เราก็สอด ริบบิ้นเข้าไปในชั้นที่2แบบนี้นะคะ แบบนี้ ไม่ยากเลยค่ะ ก็คือทำทั้ง5กลีบเนี่ยค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ ทำทั้ง5เส้นที่เราเตรียมเนี่ยค่ะ เหมือนกันเลย เราต้องสอดเข้าไปในชั้น ที่2นะคะ ไม่ใช่สอดในชั้นตัวเองนะ เพราะว่าเวลาเราทำไปทำมา เราก็อาจจะงงนิดนึงเนาะ ก็คือชั้นที่3นะคะ เราจะสอดเข้าไปในกลีบของชั้นที่2ก็คือชั้นด้านในนะคะ ถ้าเกิดว่ามี2 เห็นไหมคะได้แล้วเรียบร้อย ก็ชั้นนี้มันก็จะเหลือน้อยนิดนึงเนาะ แล้วก็ตัดเศษออกค่ะ เรียบร้อยนะคะชั้นถัดมาสีเขียวค่ะตัวนี้เราก็ตัดปลายแหลมด้านหนึ่งปลายตรงด้านหนึ่งเหมือนกันนะคะแล้วก็เราก็แปะกาวสองหน้าเรียบร้อยแล้ว เส้นสีเขียวนะคะที่เราจะต้องตัดยาวกว่าเส้นสีขาวนิดนึงเผื่อนะคะเพราะว่า เราทำไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะบัว มันจะใหญ่ขึ้นเนาะเราก็ต้องตัดเผื่อนิดนึงนะคะ เราก็ทำเหมือนกลีบสีขาวเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะตรงนี้ ก็เพื่อนเพื่อนชอบสีอื่นก็ลองทำสีอื่นนะคะสลับเป็นสีอื่นก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบสีแล้วแต่ผสมสีได้เลยค่ะตัวนี้ ก็ทำชั้น สี่ชั้นแบบนี้ค่ะ ก็ทำเหมือนกันนะคะเราก็เลยไม่อธิบายเพิ่มเนาะก็ ทำเพิ่มทำริบบิ้น เพิ่มชั้นเข้าไปแค่นี้เองค่ะไม่ยาก วิธีการทำก็คือเหมือนกันหมดเลยแต่ละชั้นนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือชั้นถัดมามันก็จะใหญ่เพิ่มขึ้นเนาะ เราก็จะต้องตัดริบบิ้นเผื่อนิดนึงนะคะ นี่ หรือเพื่อนๆก็อาจจะตัดยาวกว่าที่วัดในคลิปให้ดูก็ได้นะคะ แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆยังเป็นมือใหม่อยู่นะคะ ก็อีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็สีเขียวชั้น ตัวสีเขียวเราจะทำ3ชั้นนะคะ ก็อันนี้สีเขียวชั้นที่2ละ เราก็อาจจะทำไวนิดนึงเนาะ ก็เพราะว่ามันทำเหมือนกันตั้งแต่ชั้นที่2ที่3ที่4ที่5นะคะ เราก็เลยไม่อธิบายเพิ่มเนาะ แต่ว่าเราจะทำเพิ่มชั้นไปเรื่อยๆ เพิ่ม ขนาดดอกบัวแค่นั้นเอง แล้วก็เพิ่มความสวยงามนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเจอกลีบที่มันเป็นสองชั้นแบบนี้นะคะ เราจะสอดกลีบด้านในนะ ไม่ใช่กลีบด้านนอกนะคะ สอดกลีบด้านในตรงนี้ แล้วก็ข้อสังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าเราทำครบ ทุกกลีบนะคะ กลีบสุดท้ายเราก็จะมา จบตรง เนี่ยค่ะ รอยต่อที่เรา ทำกลีบแรกนะคะ เนี่ยเข้าไปแบบนี้ อันนี้จะไม่มีเศษออกมาแล้วนะคะ ก็ ชั้นสุดท้ายนะคะ เราจะทำแตกต่าง จาก ชั้นก่อนๆก็คือ แบบนี้นะคะ ตรงนี้ทำเหมือนเดิมก่อน แปะเสร็จแล้ว ตอนขั้นตอนที่ทำกลีบเนี่ยค่ะ เราจะลดขนาดกลีบลงนิดนึง ก็คือลดลงมาประมาณนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เราไม่ต้องสอด ก็คือชั้นสุดท้ายกลีบสุดท้ายแล้วเราไม่ต้องสอดริบบิ้นเข้าไปด้านในแล้วนะคะ เราก็จะพับลงมาให้ต่ำกว่ากลีบ ก่อนหน้านี้นิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้กลีบ แบะออกนิดนึงแบบนี้ค่ะ มันจะได้เพิ่มความสวยงามนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือลดขนาด กลีบลงนิดนึงตรงนี้ นะคะ แต่ว่าทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สอด ช่องถัดมาแบบนี้ ง่ายๆแค่นี้เอง นะคะ โอเค เรียบร้อยทุกกลีบแล้วนะคะ เราก็สอดเก็บค่ะ เราก็จะตัดเศษออกนะคะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ เราจะต้องพยายามดึงเวลาเราทำด้านล่างเนี่ยค่ะ เราจะต้องพยายามดึงให้มัน เข้าเส้นของมันแบบนี้นะคะ เห็นไหมมันก็จะได้เนียนกันแบบนี้นะคะ มันจะได้แบบให้มันเป็นเส้นเดียวกันเนี้ยค่ะ เห็นไหมด้านบนก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยงาม ด้านล่างก็จะประมาณนี้ แล้วก็นำเหรียญสอดเก็บเข้าไปด้านในแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้สามารถใส่เหรียญอื่นก็ได้นะคะ เหรียญ2บาท เหรียญ5บาท แล้วก็เหรียญ10บาทค่ะ เพราะว่าตอนนี้ด้านในมันจะใหญ่เนาะ ก็สามารถใส่เหรียญไหนก็ได้นะคะ แบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงาม ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำตามกันดูได้แบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะผสมเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ ก็ดูคลิปนี้กันจบแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ